ส่งท้ายครับไปดูงานของท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหารครับ คุณธงชัยลืออดุลครับเป็นประธานเปิดงานคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ครับ หลังจากเปิดงานแล้วคราวนี้ก็ตรวจเยี่ยมนะครับ ดูนะครับเข้าบูธที่ทำสวนยางก็กรีดยางโชว์ครับ เดินผ่านบริการตัดผมฟรีครับแม่สวมวิญญาณช่างตัดผมอีกต่างหาก ส่วนใหญ่จะเห็นนะครับว่าถ้าหากว่าช่างตัดมือสมัครเล่นนี่หุ่นหรือว่านายแบบนั้นต้องเป็นเด็กเสมอไปผู้ใหญ่ไม่ได้ไม่มีใครเสี่ยง และสุดท้ายมาถึงซุ้มของหมอดูครับใช้บริการครับค่าครู100 บาท หมอดูก็ดูไปเรื่อยครับ ช่วงจังหวะหนึ่งครับบรรดากองเชียร์ข้าราชการที่ตามมาครับ ถามว่าเป็นรองผู้ว่ามา5 ปี4 จังหวัดแล้วจะมีโอกาสขึ้นเป็นผู้ว่าไหมฟังหมอดูทำนาย
แต่ปีนี้ขึ้นแล้วครับ ครับขึ้นแล้วครับ ขึ้นอะไรขึ้นผู้ว่าหรือขึ้นอะไรต้องพูดฟันธง จะได้ มีเกณฑ์ที่จะได้รับตำแหน่งเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งเลื่อนชั้นต่างๆครับ
Okay. Yeah.
ที่แม่นก็หมอดูก็คือเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยแล้วก็ตัวรัฐมนตรีว่าการนะครับพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สเก็ตข่าวครับ